ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมมาซึ่งเดี๋ยว อี พี นี้ทุกคนผมจะมาทำการเล่นในโหมดอะไรดี เออไม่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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โหมดสี่วีสี่ป่ะเออสี่วีสี่มันเดิมนี่แหละ หนุกดีนะผมไปอันนี้สี่วีสี่ซีซั่นใหม่อ่ะ อ๋อต้องผูก ไอ ดี ก่อนนะคนไม่เอาไม่เอาไม่เอาอ่ะไปทุกคนเริ่มมาเลยเจอในเกมนะครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับผมนี้เอาปืนนี้ก่อนเลย จัดมาผมปืนคู่ครับปืนคู่ ไปตึงไปตึงๆใช้หมัดจะได้วิ่งเร็วๆนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นคนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นบอท ใครเป็นบอทอีกก็ผมก็ไม่อยากจะเล่นเลยนะครับ บอทอะไรเนี่ยยืนนิ่งขนาดเนี้ยให้กูยิงยืนนิ่งเลยเนี่ย บอทอีกแล้วไม่ใช่บอทก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว ไม่ใช่บอทก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว ขนาดเนี้ย ชัดเลยอะชัดหน่อยชัดเลย Double kill.
ร้อยแตกหมด
แต่พี่สวยน้อง สบายบือผมอยากเจอบอทอะอยากเจอคนจริงๆอะนะผม ชนะไปตึงๆรอบนี้ เอ เค มา เพราะว่ามี skin นะผมนี่มี skin นะเท่ดีผมก็เลยชอบ เดี๋ยวรอบนี้น่าจะต้องวิ่งขึ้นน่าจะต้องวิ่งเข้าไปตรงนี้นะนะ แต่เสียดายผมไม่มีอาวุธแบบเพื่อนอะอยากได้บ้าง เฮ้ยนี่ไงเพื่อนทิ้งเคียวไว้ให้เรียบร้อยอะกูได้เคียวฟรี ไปครับผมอุ้ยรู้สึกว่าถือเคียวแล้ววิ่งเร็วมากเลย เรียบร้อยรวมไปแล้ว กินแล้วกันกินแล้วกัน ไป
First blood.
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเรียบร้อยแตกครับผม ตึงครับตึงๆ สบายบือบอกเลยอันนี้ นี่เงา แปด เอฟ อะไรได้ไม่รู้นะครับผม อ่าก็เอา พี เก้าสิบ แล้วกันใช้ถนัดดี พี เก้าสิบ นี่ผมมา รอบนี้ผมจะแบบบวกบวกสถานเดียวเลยมา มีท่านเท่ดีเวลาจับเคียวโคตรเท่เลย ดูดิ อย่างเท่ เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นอย่างนี้แหละผมเจอคนจริงแล้วกูตายเออ เดี๋ยวนี้กูจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนละ กูต้องเทพกว่าเมื่อก่อนให้ได้ คือคือกูเจอบอทไงกูชนะได้ กูเจอบอท คือกูไม่อยากเจอหรอกนะแต่ว่ามันก็เจอ เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันใจร้าย มันก็เลยจะง่ายไปหน่อย เออเพราะผมมันเพื่อนบอทบอทมันบอท โอเคเข้าใจคำว่าบอทแบบนี้
Triple kill.
ไม่อยากเล่น เอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเราตัดสินเนี่ย มาเหมือนเดิมนะ อ๋อเป็นเป็นโล่เป็นแบบโล่กันโล่เป็นโล่กันเออใช่ มีมีเวลารีมันอยู่ อ๋อแบบเขาข้างในคือข้างนอกจะยิงไม่เข้าเลยใช่ไหม ประมาณนั้นแหละข้างนอกยิงไม่เข้าเลยนะครับผม ผมใช้ปืนนี้ไปบ่อยๆเยอะนะผมมันจะได้แบบมีความชำนาญเยอะๆ เออนะผมมันจะได้ได้ปลดล็อกกินด้วย นะคะนะ ไปไป อ่าผมไปลุยต่อ เสียง ไม่เสียง นี่มีกำที่ ไปหมดเลย
First blood.
เออไป
Double kill. Ace!
ร้อยแตกหมด ชนะไปผม เออมันก็โอเคแหละกูชนะบอทอะ ฉันกูไม่อยากคือแบบเอาที่กูไม่อยากชนะ เรียบร้อยผมชนะไป เย้ นะแล้วนะแล้วผมอันดับสองทุกคน อันนี้การจะพูดไม่เอาดีกว่าเกลียดไป ออกเลยทุกคนไปล็อบบี้ รอบนี้เล่นโหมดธรรมดาป่ะเออตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย มาเราเล่นเราเล่นโหมดธรรมดาบ้างดีกว่า อันนี้เป็นการสวมใส่ใช่ไหมนี่ปืนอะไรอ่ะ เอ เค เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะน่าจะใช่ ถ้าดูไม่ผิดแล้วอ่ะนี่ถ้าตัวละครถือเป็นแบบนี้ บวก damage สองระยะหนึ่ง แต่มีเวลาอยู่แค่เจ็ดวันนะอ่ะสวมใส่ไปเลย เรียบร้อยผม อันนี้สำเร็จภารกิจก็ได้สองภารกิจ อ๋อ อันนี้มีของล็อกอยู่ทุกคนต่อไปโอ้วันพรุ่งของวันพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่รับแล้วทุกคนวันนี้เนาะ ปึ๊บไป อันนี้อะไรเนี่ย ก็คือจะขอเล่นใช่ไหมเพิ่มเพื่อนและเล่นด้วยไม่เอาไม่เอาอยากเล่นคนเดียวมากกว่านะครับผม มา เดี๋ยวรอบนี้โหมดทั่วไปเนาะไปเลยเจอกันในเกมเลยนะครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับก็มาแล้วนะครับผมนี่โอ้โห เจ๊เจ๊เอาหน่อยดิไหนเจ๊ขอหน่อยดิเจ๊ สองหกโก้ สามสองหนึ่ง let's go ครับผม let's go ครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เล่นเราเป็นห้าสิบคน ไม่ใช่เลยสิเรื่องของเรื่องนี้แหละไม่ได้จัดเลย ตอนนี้เนี่ยได้มาก็โอเคแล้ว หนึ่งหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นหนึ่ง โอ้มึงกดล่มให้กูเลยนะจะรีบกดไปไหนวะ จะลงเร็วๆแม่งล่มลงช้า เลย มันยังรีบเลยเขตปลอดภัยแสดงเลยอีกหนึ่งนาทีกว่าแล้วระหว่างนี้ก็รีบเก็บปืนก่อนแล้วกัน นะครับผมผมว่าคงไม่มีคนนะ คงไม่มีคนมากแต่ว่ามีก็ได้แต่ว่าไม่ต้องมีมาก เออนะผมไป มาดูก่อนว่ามีปืนไหม ถ้าไม่มีก็ซวยอ่ะเลยง่ายๆเลยไม่มีคือกูซวยอ่ะมีมีมี เอ เค ก็ยัง skin เดิมแสดงว่าอันนั้นไม่ใช่ เอ เค ใช่ไม่ใช่ นี่ป่ะปืนนี้ป่ะอ๋อปืนนี้ของปืนนี้นี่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  ปืนอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ไม่ค่อยแน่ใจนะผมไม่ปืนอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปกันต่อผมวิ่งออกเลยวิ่งออกเลย ตอนนี้ผมสามารถมีไอวอลหนึ่งแล้วก็ มีอันนี้อีกเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าผมเป็นคน ผมเป็นเจ้าของอันเนี้ยผมจะสามารถยิงทะลุได้ไหม ผมไม่รู้ได้มาตอนไหนนะแต่เมื่อก่อนผมไม่มีนะเมื่อก่อนใช่เฮ้ยนี่ไงคนกำลังลงเลย ไอ้เวนต่อหน้าต่อตากูเลย คิดว่ากูจะปล่อยเหรอไม่ปล่อยอยู่แล้วไม่ปล่อยอยู่ ไม่ปล่อยอยู่แล้วไม่ปล่อย ร้อยแตกไป ไม่ต้องหาเก็บปืนมึงลงถึงปืนมึงก็ตายเลยบอกเลย โอ้ยเซิร์ฟนี้คนฆ่าเยอะเว้ยแสดงอาจจะมีคนจริงๆก็ได้นะ อย่างนี้ก็สนุกเลยดีถ้ามีคนจริงๆอ่ะ ไปผมไปครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ให้ข้างหน้ามีคนนะใช่ใช่มีคนมีคนตรงนู้น ตรงนู้นมีคนวะ ชึบชึบชึบ ไหนไหนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่วิ่งอยู่เมื่อกี้ วิ่งตรงนี้แหละ โอ้โหแต่แต่ว่าเซิร์ฟนี้คนตายเร็วเว้ย ใช่คนตายเร็วไม่รู้กูจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าแต่กูจะได้ Booyah ฟืบฟืบปึ๊บอ๋อนี่ไงในไอวอลมาสองแล้ว เมื่อกี้เห็นคนแถวนี้แต่ว่าหายไปไหนเราไม่รู้ ช่างมันนะผมไม่เป็นไร เราก็เฮ้ยข้างหลัง ร้อย
Kill.
ไป ข้างล่างตรงนี้ก็มีคนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ ใส่อย่างเดียวเลย ร้อยแตกไป
Triple kill.
แต่ผมตรงนี้เลยจะได้เพิ่มเลือดด้วย เพิ่มอีกหนึ่งเลยอ่ะ เอ้า ขอระหว่างวิ่งอยู่ในอะไรนี้ใช่ไหมจะเป็นอันนี้ เมื่อเลือดลงเมื่อเลือดลดลง อี พี ที่อยู่จะถูกใช้เพื่อเพิ่มเลือดอ๋อมันก็เหมือนเห็ดนั่นแหละคล้ายๆกับเห็ดเลย อันนี้ใช้ใช้เวลาเราวิ่งนะผม
Quadra kill.
ล่วงไปล่วงไปน้อง ก็ไม่ได้ตึงนี่ว่าไม่ได้ตึงเลย ไปหาต่อทุกคนหาคนต่อตอนนี้ฆ่าไปแล้วสี่คิวสี่ลาย เล่นได้บอทอ่ะ เออนะครับผม แต่ว่าถ้าเราเล่นเวลมากๆแล้วก็น่าจะเจอคนแหละแต่ต้องเล่นอีกสักพักเลย สักพักใหญ่เลย ปึ๊บแต่ว่าผมจะใช้ปืนพวกนี้แหละผมชอบ skin มันไงมี skin อันนี้เท่ดี เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปตรงไหนต่อไปตรงไหนต่อ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนนะผมว่า ใช่ไม่ค่อยมีคนเลย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อย่างไรวะ ไม่แน่ใจเมื่อกี้ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่าแล้วผมพูดฝ่ายไปเอง โอ้ตอนนี้ไอ้วอห้าเลยเหรอ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแถวๆเนี้ย ไม่แน่ใจว่าผมได้ ผมคิดไปเองหรือเปล่า ไปผมเดี๋ยวไปเข้าเขตอภัยดีกว่าฝั่งนู้นน่าจะมีคนเยอะนะ เขตอภัยฝั่งนู้นแถมมีไอแถมมี airdrop drop ตรงนู้นด้วยนะครับผม เออแล้วเวลาวงมันบีบนี่มันบีบนานมากเลยนะ ไม่ใช่บีบแป๊บเดียววูวูผลนะแต่ว่ามันบีบแบบสักพักเลยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบหาเขตปลอดภัยให้เร็วที่สุดนะคนเข้าหาเขตปลอดภัยให้เร็วที่สุด เขตปลอดภัยลดลงอ่ะอืมใช่ใช่ ไหนยินเสียงแก ไหนทุกคนได้ยินผมไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงอยู่นะ ทุกคนจะได้ยินไม่ชัดแต่ผมได้ยินชัดเลยเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ยินเหมือนกันไหม แต่ช่างมันนะผม โอเคไปเลย โอ้โห กูว่าแล้วเสียงอะไร ว่า ว่า แตก
Dominating.
เรียบร้อยล่วงครับผม ตึงๆเนาะตึงๆกูตึงแต่มึงเองไม่ได้ตึงเลย มึงไม่ได้ตึงเลยน้อง ไปต่อผมโอ้ยช่วงแรกๆคนฆ่ากันเร็วมากนะแต่ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยมีคนฆ่าเลย อาจจะมีเกาะมีอะไรพวกนั้นฆ่ากันยากมั้ง ไม่แน่ใจนะครับผม แต่อยากเจอคนเยอะๆอะ นี่ไงกูเจอแล้ว เออเอาว่า
Unstoppable.
ไปผมตึงๆครับตึงๆมาหาต่อผมหาต่อแต่ว่า มีไอวอลหกเลยตอนนี้ ไอวอลเพิ่มเรื่อยๆนะคน ไปครับไปครับ ฟึบฟึบ ผมไม่ได้ยินเสียงคนแถวนี้เมื่อกี้ ได้ยินได้ยิน เอาขึ้นไม่ได้อีก ก็ต้องกลับไปทีนี้เคไฟไม่ยังลดไม่หยุดเลย มันจะลดบ่อยเลยขนาดนั้นวะ น่าเขตไฟลดน้อยลงแล้วต้องรีบเข้าแล้ว เนี่ยต้องรีบเข้าตอนนี้ เขตปลอดภัยนะครับผมนี่เข้ามาถึงแล้วเย่ ตอนนี้ก็ต้องรีบหาเข้าเขตปลอดภัยเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีก็จะลดอีกรอบหนึ่งนะครับผมลดไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บวิ่งไปวิ่งไปผม ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรอช้าโอ้นั่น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  นั่นนั่นจะไปไหนน้องสาวไปไหนไปไหน ไปไหนวะ มีคน โอ้ย
Rampage.
แสดงว่าน่าจะใกล้ตายหรือเปล่าไม่หนีใครมาปะ ไม่แน่ใจถ้าหนีคนมาก็แสดงว่าน่าจะมีคน เก็บมารัวๆครับผม อ่าไปต่อไปต่อ อนุ airdrop เนาะอยู่ตรงนู้นอยู่ตั้งนานแล้วตอนเนี้ยนะครับผมเห็นมันอยู่ตั้งนานแล้ว
Killing spree.
ไปผมตึงๆแม็กหมดอีกไอเวนเอ้ย เก็บแม็กก่อนแป๊บนึง ไว้เก็บแป๊บ ที่ต้องการเนาะ เรียบร้อยได้แล้ว ได้แล้วก็ไปต่อผมได้แล้วก็ไปต่อจะรออะไร นู่นนู่นด้านหน้ามีสองคนด้านหน้ามีสองคน กำลังยิงกันอยู่แน่เลย เวิร์บ นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว มาเลยน้อง ทำอะไรเองทำอะไร เอาปืนกูเปลี่ยนแล้วเหรอ ไม่เวน ปืนเปลี่ยน น่า ใครให้มึงเปลี่ยนวะเนี่ย
Killing spree.
ไปผม ลุยเลยลุยเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้กูก็ลุยอะนะ ไม่ได้อะไรมากก็ไม่ได้อะไรมาก ก็แค่ตึงๆอะเนาะ โอ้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 โหเรียบร้อย ไม่ยิงไม่เข้าวะโอ้โห อันนี้แหละคนจริงนะคนเออ ในสุดกูเจอคนจริงสักทีแล้วกูก็ตายจริงเลย ตายสมอยากหืม เรียบร้อยผมอ่ะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนละกันไว้เจอกันพีหน้าสำหรับพีนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจีพีหน้าทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย อันนี้มีของนะพี่ เข้าน้ำเพื่อ เออ เรียบร้อยผมไปแล้ว